ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีกรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแด่พระภิกษุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายภัตตาหา
ขอถวายภัตตาหาร
ร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ถึงดวงวิญญาณ
ถึงดวงวิญญาณ
นางสมจิตภัทรพงศ์สสสการ
ค่ะ นางสมจิตภัทรพงศการ
ร้อยตำรวจเอกสุขกายภัทรพงศการ
คุณยายเสี่ยมลังแซ่เปีย
ขอรับพลาอานิสงส์
ขอให้รับอานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุข
ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุคุณโยมโมทนาแล้วก็เอานี้ยกหัวจะนิดหนึ่งแล้วก็ถวายนะ
ครับผม
ยกด้วยกันก็ได้นะ ยกด้วยกันก็ได้นะ สาธุสาธุสาธุ โมทนาบุญนั่งที่เดิมนะนั่งที่เดิมเลย
ตรงนี้ พี่ลงนั่งตรงนี้
สาธุสาธุ คุณโยมก็ถือไว้เลยนะ
พี่ นั่งดี
วันนี้คุณโยมทั้งสามมาถวายภัตตาหารเพลนั่นก็คือ ร้อยตำรวจเอกธเนศพล ภัทร พงศการ และก็คุณโยมภัทรกร
ก่อน
ภัทรพร ภัทรพงศการ และก็นางสาวชยานิ ภัทรพงศการทั้งสามท่านได้มาทำบุญให้ญาติญาติที่ล่วงลับไปที่ ตั้งแต่คุณแม่สมจิตร้อยตำรวจเอกสุข กายและคุณยาย
เสียมลัง
เสี่ยมลัน อานิสงส์ที่เป็นภัตตาหารเพลทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นพลังบุญ เป็นอาหารที่เป็นอาหารที่ได้รับประทานแล้วจงไปสถิตอยู่ในภูมิที่ดีภพที่ดีส่วนคุณโยมพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานที่กล่าวมาแล้วนี้ ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง <coughs> จงปกปักรักษาขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเธอ บังสกุลนิดหนึ่งนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโค อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโค อยู่อันนี้ตรวจน้ำเลยนะ เอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลย
กดจากนี้เลยครับ
ตัวนี้เลยได้